สวัสดีครับ วันนี้พระคำจากสวนสดใหม่ทุกวัน ก็จะนำ พระคำสองโครินธ์บทที่สิบ ข้อที่ห้านะครับ พระคำตอนนี้มีความว่า คือทำลายความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอม และทิฏฐิมานะทุกประการ ที่ตั้งตัวขึ้น ขัดขวางความรู้ของพระเจ้า และน้อมนำความคิดทุกประการให้เข้าอยู่ใต้บังคับ จนถึงรับฟังพระคริสต์ นั้นถ้าเราฟังเฉพาะพระคำข้อนี้เราคงจะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจที่ว่า อะไรล่ะที่มันทำลายความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอม และอะไรล่ะเป็นเหตุให้ น้อมนำความคิดทุกประการให้อยู่ใต้บังคับจนถึงรับฟังพระคริสต์ ดังนั้นในพระธรรมตอนนี้เกี่ยวเนื่องกับข้อขึ้นไปถัดขึ้นไปนะครับก็คือข้อสามกับข้อสี่ ซึ่งจะช่วยอธิบายพระธรรมข้อนี้เพราะในข้อสามได้กล่าวว่าเพราะว่าถึงแม้นว่าเราอยู่ในโลกก็จริง แต่เราก็ไม่ได้สู้รบตามโลกียวิสัย เพราะว่าศาสตราวุธของเราไม่เป็นฝ่ายโลกียวิสัย แต่มีฤทธิเดชจากพระเจ้า อาจทำลายป้อมได้ ดังนั้นเราก็สรุปในข้อสามข้อสี่สิ่งที่ทำลายป้อมทำลายความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอมก็คือฤทธิเดชของพระเจ้า และฤทธิเดชของพระเจ้าก็ยังเป็นผู้ที่น้อมนำความคิดทุกประการให้เขาอยู่ใต้บังคับรับฟังพระคริสต์ได้ ดังนั้นเวลาเราศึกษาพระคำของพระเจ้าเราก็ต้องดูข้อที่มัน ผ่านมาล่วงหน้าแล้วก็อ่านข้อที่ผ่านไปอีกเพื่อที่เราจะเข้าใจได้ว่าเออพระคำตอนนี้มันมีความหมายอย่างไร สรุปแล้วนะครับพระคำของพระเจ้าในข้อที่ห้าของสองโครินธ์บทที่สิบวันนี้ก็คือ ฤทธิเดชของพระเจ้าสามารถทำลายความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอม และน้อมนำเราทั้งหลายให้สามารถที่จะยอมจำนนและเชื่อฟังพระคริสต์ได้ดังนั้นเราในเช้าวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับฤทธิเดชของพระเจ้าที่ประทานให้กับเราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์ทุกคน เมื่อเราเชื่อในพระองค์แล้วนะครับ พระองค์สถิตอยู่กับเราและฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่สูงสุดของพระองค์ก็อยู่กับเราเมื่อพระองค์อยู่ในเราฤทธานุภาพของพระองค์สถิตอยู่กับเราทั้งหลายเราก็สามารถที่จะ ทำลายความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอมและสามารถที่จะทำให้จิตใจของเรานั้นยอมจำนนและเชื่อฟังพระเยซูคริสต์ได้ดังนั้นในเช้านี้เราขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสถิตกับเราและทรงประทานสิทธิอำนาจให้กับเราเรามีฤทธิเดชของพระเจ้าอยู่ในเราเสมอที่สามารถจะมีชัยชนะต่อเหตุผลจอมปลอมทั้งหลายและสามารถที่จะนำใจของเราเข้าไปสู่การยอมจำนนและเชื่อฟังพระคริสต์ทุกประการได้ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังทุกๆท่านในวันนี้นะครับสวัสดีครับ